โอมชานติ วันนี้วันที่หกเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ให้เพียรพยายามที่จะอยู่ในการจดจำ แล้วลูกก็จะกลับมาบริสุทธิ์ได้อย่างต่อเนื่อง พ่อเดี๋ยวนี้กำลังสอนลูก แล้วท่านต่อมาก็จะพาลูกกลับไปกับท่าน คำถาม ลูกจะต้องให้สารอะไรกับทุกๆคน คำตอบเดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นจงกลับมาบริสุทธิ์ พ่อผู้ชำระให้บริสุทธิ์พูด จดจำพ่อแล้วลูกก็จะกลับมาบริสุทธิ์ จงให้สารนี้กับทุกๆคน พ่อนั้นได้ให้คำแนะนำของตัวท่านเองกับลูกๆ เดี๋ยวนี้มันเป็นหน้าที่ของลูก ที่จะโชว์เปิดเผยพ่อ ได้กล่าวว่าลูกชายนั้นโชว์พ่อ สาระของคุณธรรมจุดแรก อย่าได้สับสนเกี่ยวกับประเด็นใดๆ อย่าได้หยุดศึกษาเล่าเรียน เพราะ การบึ้งตึงอยู่กับคนอื่น การมีความจงเกลียดจงชังเป็นสำนึกล่าง ให้ระวังตัวลูกเอง ที่ลูกนั้นไม่ได้รับอิทธิพลโดยเพื่อนเลว จงมาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ที่ความประพฤติของลูกจะเปิดเผยพ่อได้ จุดที่สอง ขอให้สติปัญญาของลูกมีความรักต่อพ่อเช่นนั้น ที่ลูกนั้น จะคงอยู่ในการจดจำที่ไม่เจือปน จงเป็นผู้ช่วยของพ่ออย่างเต็มที่ด้วยร่างกาย จิตใจและทรัพย์ของลูก พร ขอให้ลูกนั้นมาเป็นผู้รู้ ความลับ ทั้งหมดและคงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลาโดยการรู้จัก ความลับ ของการอยู่อย่างละวางและมีความรัก ลูกผู้ที่รู้ความลับ ของการอยู่อย่างละวาง และมีความรักในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของเขา จะอยู่อย่างมีความสุขกับตัวเขาเอง พวกเขาก็ยังจะรักษาครอบครัวของเขาให้มีความสุขด้วย พร้อมกับสิ่งนั้นพระเจ้า ก็ยังได้รับความยินดีตลอดเวลาอยู่กับพวกเขา เพราะพวกเขามีหัวใจที่แท้จริง ลูกๆเช่นนั้น ผู้ที่รู้ความลับนี้ และผู้ที่คงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลา ไม่จำเป็นจะต้องทำใครให้เป็นที่ปรึกษาของเขา ไม่ว่าจะกับตัวเขาเองหรือกับใครอื่นใด เพราะพวกเขาสามารถ ทำการตัดสินใจด้วยตัวเขาเองได้ ดังนั้นพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องทำใครให้เป็นที่ปรึกษา เป็นทนายความหรือผู้พิพากษาของเขา คติพจน์ พรที่ลูกได้รับจากการทำงานรับใช้ เป็นพื้นฐานในการมีสุขภาพที่ดีของลูก อัจฉะโอมชาน